มาดูเด็กมาดูเด็กเต้นตึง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 เออตึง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 โอ้เต้นแล้วเต้นอ๋อเต้นอยู่นั่นเลต้นอยู่นั่นตึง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 ตตึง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 ตึตึงตตึงต ุกพาพาน้องเต้น้เร็ว่าหน่องเต้นตึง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 ตึตึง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 ตงตึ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 งงตึงตึึง

เอาเร็วเรท่านผู้ชมมาดูเนี่ยไอ้หมอนี่ก็ควรแต่น้องในบัดที่เดกตึงลงตึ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 งลงตึ้งตึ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 งงตึ้งตึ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 งึงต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 ึงลงตึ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 งล เอ, <c oughs> อาโอ้ยมันหมดอารมณ์นั่นเหรอมันหมดอารมณ์นั่นเหรอหมดแถวต้งก่อนเดี๋ยวมาดูเด็กสองคนงนี้เล่นกันครับคนหนึ่งก็ไม่รู้เรื่องคนนึงก็นี่หมดแถต้องครับป้าเดีวนี่นี่หมดแถต,ต้อ,ตอเตงเอา้าพัทยาเออเอเอ,เอมันทาอย่างนั้นเหรอเฮ็ดัยา <c oughs> ัเวอเอายออยอฮด งั้นเออมันเป็นอะไรว่ามันปวดมันปวดสมองนี่ไงวะเนี่ยอ้าวจ้าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเร็วๆจะสวัสดีจ้าสวัสดีนี่นี่สวัสดีนฝั่งนี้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 สวัสดีจ้าก่อนฝั่งนี้จ้าเอ้ย